ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะเพื่อนนักตกปลาครับผม วันนี้พบกันเช่นเคยครับ ที่บ่อครับตาลเดี่ยวฟิชชิ่งบางวัวครับ วันเสาร์ครับผม วันเสาร์กลางเดือน วันนี้ปลา100กว่าตัว ปลา โลกว่าๆครับ100กว่าตัว ก็ไม่ทราบว่า กี่โลครับผม ก็เหมือนเดิม ยังไงก็ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ครับ วันนี้ครับ
ก่อนนึกว่าหาที่นอนเถอะไม่ไหวแล้ว
มีคนแบบ ดูคลิปแล้วก็แบบหลงไปด้วยครับ
อากาศมันน่านอนว่ะลมมันเหนื่อย
แล้วก็เพ้อไปด้วยครับโอ้มาจากเดินทางมาไกลๆครับ นี่ครับน้าโอ๊ตครับผม
ครับ
ฝากไปด้วยครับ ตกปลาทั่วไทย
ทะเลก็ไป
ทะเลก็ไป นี่ครับ
ใต้ก็ไป
นักกดก็มาครับ
สวัสดีครับผม
เลยครับผม ครับผม
ใต้ก็ไปไปทุกที่
ปลาให้นักก้าวแย่งปลาอีกแล้ว
มาเล่นกันสนุกสนานปลาโอ้โหเราตกปลาวันละตัวสองตัวพอแล้วใช่ปะ
ใช่แล้ว
ตามสโลแกนนี่นะ
ไม่รู้ว่าผมตามนักก้าคนเดียวอ่ะ
ตามสโลแกนนักกดอ่ะ
นักก้าไปไหนผมก็ไปอ่ะ
<laughs> เอาโอเคครับยังไงก็ฝากเหยื่อ GT รัวครับปลายาง3 นิ้วงานเก็บ หางแหลมหางหนอนก็ดีฝากไว้ด้วยครับอย่าพบกันครับผม เดี๋ยวร้านค้าตัวแทนจำหน่ายครับ สนใจสั่งซื้อเหยื่อครับ มีราคาส่งให้ครับ มาที่หน้า Facebook ผมได้ครับ Facebook สุวดล9ถายานุวัฒน์ครับ
แต่ตามมาตอนดีกว่า
โอเคครับผม
อากาศมันเริ่มง่วง
เดี๋ยวพบกัน เอาเลยเหรอ
เอาแล้วเราก็เอาแล้ว
เอาก็เอา
เอาแล้วอ้าวโดนแล้ว
โดนเลย
โดนแล้ว
เอาตัวให้ได้ครับเอาตัวให้ได้เอาตัวให้ได้เรากดระวัง โดนเหมือนกันค่อยๆ เอาตัวให้ได้ ตัวมันใหญ่อะ จริงๆแล้วคันแข็งๆหน่อยจะได้เปรียบมากเลย เลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเลี้ยงเอา เลี้ยงเอาเลี้ยงเอา
ใจแล้วใจแล้ว
อุ่นใจครับ
โอ้หวานเจี๊ยบเลย
เอาให้ได้ก่อน นะจะไม่ต้องไกลไม่ต้องไกล เอาไม่โดนนะ โอเค ตัวแรกมา
อ้าวเราอุ่นใจแล้วสบายใจแล้ว
อุ่นใจเอาตัวให้ได้ก่อน เอาเงียบเลย
ถ้าเรามา
นั่งไงโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
เนี่ยแนบไว้
จับว่า
แนบ
รอให้จมก่อนนะ ถือว่าเดือดอยู่นะ เดือดอยู่ วิ่งไปล่องแล้ว นะฮะ วิ่งไปล่องแล้ว กดใกล้ๆ เขาหัวเจ็ดต้องจับจังหวะไหน แล้วน้าหัวอะไรหัวสิบป่ะ เออหัวสิบมั้ง
ขวามาครับ ขวามาตัวนึงครับ
ขวาตัวหนึ่งไหนอะ
อ่ะไหนอ่ะ
นี่ไงขวา
แนบหลายรอบ
เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว
ก้าวมาอีกแล้วอ่ะ
เข้ามาอีกแล้ว
ห้องกันหนึ่งนะขวาตัวเด้อ
ได้9 9 มาเรือครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะกด
ได้ไหมได้ไหม
ขอบคุณครับได้แล้ว ดูดีๆระวังมันปลิว ลงกว่า
พี่นนท์ก้าวมาแล้วก้าว
ผมใช้7ครับ โทษนะโทษนะ
ติดสายเขา นะจะเพิ่งก้าวนะก้าวจะตีนะเขาพันสายอยู่
หันสายอยู่เหรอ ไหนด้านไหน
ฝั่งนู้นเลย
อ่ะนะขอหลบหน่อยนะเบี่ยงซ้ายนิดนึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ดูจ้าง
อ๋อปลากลางในก้าวใช่ไหม นี่ปลาเรายังมีอยู่
มีบอกแล้วห่วงเรื่องเดียวแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้แนบอยู่ เหลือแล้ว
จ่าวุฒิมาด้วย
รอดมั้ง
<laughs> ไม่เห็นหน้ากันตั้งนาน วิ่งมันถ้าวิ่งมันจะวิ่งฝาแล้วแหละ จิบกาแฟก่อนจิบกาแฟก่อน เมื่อเช้าเราบอกว่าไงรอดแล้ว
รอแล้วเนี่ยรอแล้ว จะออกเว้ย
แข็งแรงดีไหม ไม่เป็นไรผมจัดการเองนักกดเอาเลยนักกดเลยนะ จริงๆเราไม่ค่อยชอบช้อนเท่าไหร่ ช้อนดีกว่า เอื้อมไปแม่งก็ไม่ค่อยอยากจะถึงเนาะ
ฝั่งที่สูงหมด
ดูดิ ฮะ มันเดือดตรงผมแล้วปลามันแตกไปเลยครับ นี่ครับนกเงินหางเหลืองครับยิกกิ๊กรัวครับผมงานเก็บแล้วครับ
ไปดูนะน้าก้าวเปลี่ยนกับ โดน
เอาไปเปลี่ยนคันก่อน ถ้าผมมากอปุ๊บน้าโดน
เออ ตุ้มตุ้ม อันนี้น้ำก่อยน้ำก่อยน้ำเค็มนะน้าก้าว
น้ำจืด
เหรอ จืดเหรอ
ใช่
เป็นติดทะเลนะ น่าออกก่อยๆเค็มๆนิดๆหรือเปล่าไม่รู้
ก็ก่อยหน่อยๆ
ใช่ไหม
ใช่
ยังเค็มอยู่น้ำก่อยอยู่ ถ้าจืดไม่ไหวเราก็ปลาไม่อยู่
แถวเทพราชน่ะ ดินมันเค็ม
อ๋อ ถ้าดินเค็มโอเคอ่ะ
มันเลี้ยงปลาดี
เหรอ
ใช่
แล้วก็บ้านกูล่ะน้ำเค็ม
นั่นแหละบ้านกูนั่นแหละเทพราช
อ๋อเหรอ
ใช่ จุดเลี้ยงปลาเลย
คือดินเค็มอยู่แล้วแหละน้ำไม่เค็มใช่ไหม
น้ำดินมันเค็มอยู่น้ำมันไม่เค็ม พอชิมน้ำปุ๊บแม่งเค็มเลย
ตอนนั้นกล้าชิมด้วย
ชิมดิโถผมนักวิเคราะห์
มีตัวจับอยู่ตัวจับข้ามอยู่
ไม่จับปากเนี่ยแหละจับ
รู้เลยฮะ มือเราเค็มก็พอแล้ว ด้วยนะกล้าเปลี่ยนปุ๊บไม่โดนเลยนะ กล้าคนเดียวเนี่ย
เราตกปลาเราอ่านทุกอย่าง ใช่ไหม
ใช่ ว่าปลาเค็มง่ายนะ
นี่ไง โทษนะขวาตัว
แม่จับตะกร้อเหรอ
กลางเฮ้ยยิกยิก สายตัวสายตัวโทษที
มายังปลามายัง
ไม่เป็นไรครับ <laughs> โทษทีนะโก เดี๋ยวผมไม่ช้อนเองนะขอบคุณมาก
เอาปลาเอาโดนปลาไม่โดนปลา
ฮะเดี๋ยวผมเดินไปเอง นะตีไปเลยเผื่อมันเข้าวางไว้เดี๋ยวผมช้อนเอง เผื่อมันเข้า เดี๋ยวผมช้อนเอง
ผมให้นี่ผมตกปลาพอแล้ว อะไรเยอะแยะ
พอจริง พอจริงอ่ะ
ฮะโอ้ผมช้อนให้อยู่แล้วเอาช้อนได้ไม่ได้อ่ะ โอ้โห ปลาเจี๊ยบ
คันมันอ่อนน่ะ
รอ
เวอร์กี้ เนี่ยป่ะผมเลี้ยงมันจะช้า
ผมรีบปั๊มไง
ฮะ
รีบปั๊ม
กลัวไม่ทันการใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวปลามันไม่รอใคร
ก็ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมช้อนเองนะไม่เชื่อผม
เฮ้ยผมนี่โอ้โหเล่นไปไหนวะนู่นน่ะ
ฮะ
ฝั่งนู้น
ก็บอกแล้วเดี๋ยวเพื่อปลามันเข้า
ดูแค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง บอกเพื่อเดี๋ยวเพื่อปลามันเข้าขอบคุณครับ
โอ้โห น่าจะกลับไปตั้งนานแล้ว
ยิกยิกหลัวครับผม เห็นน้าข้างๆครับ
ผมก็รอเขามาเหมือนกัน
เขา เห็นน้าข้างๆครับ เขามาไกลครับเขาใช้ดำเขียวผมก็ใช้ดำเขียวบ้าง
ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
นี่ครับ
ดูเลยลอกกลับบ้านเจ้าของลอกกลับบ้านอ่ะ
มาไกลครับ มาไกลครับวิ่งมาจากฝั่งนู้นครับ
ด้านล่างนะโอเค
ครับ โอเคครับผม ตัวที่5
ฝั่งนี้ไม่โดนอีกแล้วปลาปิด
ไอ้บ่อหน้านี่มันขึ้น เหมือนขึ้นไม่ดีขึ้นไม่ดีแต่เราได้เยอะไง แล้วเขาบ่ายสองเขาลากไง พอเขาลากเราก็ลงไปลากด้วยพวกให้แต่ตัวใหญ่ๆมาอีกตั้งเยอะเนี่ย เอาบอกขึ้นไม่ดีแต่แม่งเราตกแม่งเต็มกระชังแล้วอ่ะ มันกัดหางหนอนดีวันนั้นน่ะ เหนียวอะ แต่เช้านี่มันไม่กินนะ
น้องไม่กิน
ขวาตัวเด้อ มากลาง มาตรงอะ ขวาตัวนะครับ ได้แล้วไม่ต้องไรไม่ต้องนี่สวิงอยู่นี่
กันแล้ว
น้ารู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่อะไรหรอกพระเจ้าเนี่ย
อาจจะเป็นหางหนอนก็ได้นะหรืออาจจะเป็นปลายยางก็ได้นะ กินนู่นกินไกล เคาะคุยคุยลืมลืมอ่ะ
เดี๋ยวแดก
แต่เมื่อเช้าผมไล่ตัวเนี้ยไม่กินแต่ตอนเนี้ยมันกิน แต่ผมไล่หัวเนี่ยเห็นปะ แป๊บนึงครับ เมื่อเช้าว่าไล่ไม่กิน ไล่เนี่ยผมไล่หัวผมบอกแล้วหัวเบามันไม่กิน กินหัวหนัก ไม่เป็นไรนะขอบคุณครับ เห็นปะ บอกแล้วมันกินหัวหนัก แต่เมื่อเช้าผมลองไล่มันไม่กินมันกินดำเขียว ตอนนี้มาดำทองแล้ว โอเคครับยิกยิกรัวครับดำทองครับ 2.5 กรัม ตัวที่6เก็บมาได้อีก นี่ โอเคครับผมตัวที่6ครับผม ฝากไว้ด้วยครับยิกยิกรัวครับผม ตัวใหญ่
กันแล้ว
น้าเขาไม่เคยมา
โดนนับทีเดียวตรงนี้เลยหน้าบ้านเนี่ย
เขาไม่รู้เหลี่ยม
ปิ๊บทีเดียวหายเลย ไม่แดกแล้วปลายางด้วย
เขาไม่รู้หลุมถ้ารู้หลุมมันจะต้องไปตามจุด ไม่มีริมนู้น หลัก ตรงที่พี่ออสอยู่อะ แล้วก็ตรงข้ามรหัสแล้วก็ถัดมานี่แล้วก็กลางบ่อ
แกได้สองตัวเองเขาปักเดียวอะแก
แกเป็นอย่างนั้นแหละ
ฮะ
แกนั่งที่ถูกแล้ว แกเล่น ใครครับ
ตอนแรกแกนั่งนี้นะเห็นตอนเช้าแกนั่งนี้นะ
ตรงไหน
ข้ามรหัสเลยนะ
ใช่
ปกตินักก้าก็อยู่ตรงนี้แหละปั่นเอาปั่นเอาถ้ามันจะกินน่ะ
แต่มันไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ววันนี้ นักก้าไปหมดแล้วไง เห็นนักแก้วอยู่นี่
แย่เล่น
อ๋อตรงนั้น
มาถูกแล้ว
นะ
ถูกแล้วถูกทางแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว ฝนมาแล้วนักก้าเห็นปะ
แต่พอช่วงถ้ามันเงียบอะเราต้องขยับ
ไม่เอาน้ำแข็งไม่มีแล้วไม่เย็นแล้ว ครับ
ไม่ใช่อยู่ตรงเนี้ยเราจะกินอะไรเราบอกป้าเขาได้ไง
พิซซ่า
มันง่ายแต่พิซซ่า พี่
MK
ต้องสั่งแก๊ปละ
ถ้าป้าบอกหาเองได้
ป้าคนเนี้ยมาจากภูเก็ตเลยเนี่ย
ว้า
ต
โอ้ป้าเขาจำได้
กปลาอยู่อันดามันเนี่ย
ตกอนามันด้วย
เอาจริงๆผมไม่ได้โกหกป้าหัวเราะอีก อยู่แถวเนี้ยมันพอได้แต่มันตีไกลว่ะนะดูดิเห็นป่ะ มันไกลจริง โหเผื่อจะโดนแต่ละตัวเหนื่อยเหนื่อย ดูไม่กินอีกนะ ทางใดยิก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 นะ
นี่ไง
เฮียกินแล้วเป็นไงยิกยิกลัวมาแล้ว
นี่ตกกันด้วยเหรอ
โอ้ย ไม่กินไกลเห็นไหม
ไม่เอาไง
ไอ้เหี้ย
ดีไม่เอาอ่ะ ขอหนักแน่
ฮะ ใช่วะนะ
สาม
โทษนะโทษนะโทษนะ โหกินจ้ะ
อีกนานนะก้าวมาอีกนาน ไปจะมา เอาจนได้เลยนะ ตัว
โอ้โห
ได้ทองเหมือนเดิม ทองดำ
ใช่ดำดอกทอง
อ่ะก้าวมา
ได้แล้วขอบคุณครับ ได้แล้ว
ไอ้ทองดำทำงาน
ดำดอกทองเนี่ย
เอาเลย
เอ้ย เตอร์ครับ โอ้ยตัวที่7รอดแล้ว รอดแล้ว ตัวที่7ครับผม เรียบร้อย ยิกยิกลัวครับผม ดำดอกทอง มาป้า ต่อเลย ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวให้ได้แสงได้แสงไหม ไหน ไหนป้า อ๋อไม่เป็นไรป้า ครับ